หลายคนคงเคยสงสัยว่า ทำไมในป่าใหญ่ต้นไม้จึงมีขนาดใหญ่เขียวสดใสและแข็งแรงสมบูรณ์กว่าพืชผักผลไม้ที่เราปลูกกันในสวนและในไร่ ทั้งๆที่ในป่าไม่เคยมีใครคอยไปรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินให้กับมันเลย คำตอบของความสมบูรณ์ของต้นไม้ในป่านั่นก็คือดิน ดินในป่าใหญ่จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้คือ 1. อนินทรีย์วัตถุ เป็นชิ้นส่วนที่สลายตัวทางเคมีของแร่และหินต่างๆให้ธาตุอาหารส่วนใหญ่แก่พืช 2. อินทรีย์วัตถุ เป็นชิ้นส่วนที่เกิดจากการเน่าเปื่อยผุสลายตัวของเศษพืชและซากสัตว์ที่ทับถมกัน ให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมแก่พืช ช่วยอุ้มน้ำทำให้ดินร่วนซุยและเป็นอาหารให้แก่จุลินทรีย์ 3. น้ำในดิน อยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดิน หรือในอนุภาคดิน ช่วยให้เกิดการละลายธาตุอาหารต่างๆในดิน 4. อากาศในดิน จะแทรกอยู่ระหว่างช่องว่างของเม็ดดินอยู่ร่วมกับน้ำ ให้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจของเซลล์พืช และให้ก๊าซออกซิเจนและก๊าซไนโตรเจนแก่จุลินทรีย์ดิน 5. จุลินทรีย์ดิน ทำหน้าที่ย่อยสลายอินทรีย์สารพวกเศษซากพืชซากสัตว์และย่อยสลายอนินทรีย์วัตถุของดินให้กลายเป็นแร่ธาตุออกมาให้พืชใช้ได้ง่ายขึ้น ดังนั้นดินที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกต้องมีสัดส่วนขององค์ประกอบทั้ง5อย่างนี้เสมอจะขาดเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ถ้าขาดจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช แต่ในปัจจุบันดินในสวนในไร่เรามักจะเน้นการใส่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียว ทำให้นานๆไปคุณภาพของดินเกิดการเปลี่ยนแปลงไป คือมีค่าความเป็นกรดด่างมากขึ้นบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดให้นักวิชาการในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์และพืช โดยนำจุลินทรีย์จากธรรมชาติที่มีคุณอนันต์มาช่วยในการส่งเสริมการผลิตในภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรม โดยทั่วไปตามธรรมชาตินั้นจุลินทรีย์มีอยู่ด้วยกัน3กลุ่มคือ 1. จุลินทรีย์กลุ่มที่มีประโยชน์กลุ่มสร้างสรรค์คือจุลินทรีย์ที่มีคุณประโยชน์แก่พืชคนและสัตว์มีอยู่ประมาณ 10% ของจุลินทรีย์ทั้งหมด 2. จุลินทรีย์กลุ่มที่ให้โทษกลุ่มทำลาย คือจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคกับพืชคนและสัตว์มีอยู่ประมาณ 10% ของจุลินทรีย์ทั้งหมด 3. จุลินทรีย์กลุ่มเป็นกลางกลุ่มสนับสนุน คือหากกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มใดมีจำนวนมากกว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะให้การสนับสนุนจุลินทรีย์กลุ่มนั้น มีอยู่ประมาณ 80% ของจุลินทรีย์ทั้งหมด ดังนั้นการเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์คืนสู่ธรรมชาตินั้น ก็เพื่อให้จุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์มีจำนวนมากกว่าจุลินทรีย์กลุ่มที่ให้โทษ จุลินทรีย์กลุ่มที่มีประโยชน์ สร้างสรรค์ สามารถแบ่งออกได้เป็นกลุ่มๆตามคุณประโยชน์ที่มีต่อพืชได้ 8 กลุ่ม ดังนี้ 1. จุลินทรีย์กลุ่มที่ให้ไนโตรเจน แทนยูเรีย จุลินทรีย์กลุ่มนี้สามารถใช้ไนโตรเจนจากอากาศ ซึ่งในอากาศมีไนโตรเจนอยู่ถึง 78% เปลี่ยนให้เป็นไนเตรต ซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ได้ เช่น แบคทีเรียในกลุ่มอะโซโตแบคเตอร์ ไรโซเบียม และไนโตรแบคเตอร์ เป็นต้น 2. จุลินทรีย์กลุ่มที่มีความสามารถในการละลายฟอสเฟตในดินและแร่ธาตุ จุลินทรีย์กลุ่มนี้สามารถทำให้ฟอสฟอรัสที่มีอยู่ในดิน ซึ่งส่วนใหญ่มักจะอยู่ในรูปที่พืชไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ให้ละลายออกมาอยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น แบคทีเรียบาซิลัสเมกะทีเรียม และเชื้อราในกลุ่มเพนิซิเลียม เป็นต้น 3. จุลินทรีย์กลุ่มที่มีความสามารถในการละลายโพแทสเซียมในดินและแร่ธาตุ จุลินทรีย์กลุ่มนี้สามารถทำให้โพแทสเซียมที่มีในดิน ซึ่งส่วนใหญ่มักอยู่ในรูปที่พืชไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ให้ละลายออกมาอยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น แบคทีเรียบาซิลัสไซคูเลนส์ และเชื้อราในกลุ่มมูคอร์เป็นต้น 4. จุลินทรีย์กลุ่มที่ให้ธาตุอาหารรองแก่พืช จุลินทรีย์กลุ่มนี้เมื่อตายลงจะถูกจุลินทรีย์ตัวอื่นย่อยสลายและปลดปล่อยธาตุกำมะถัน แคลเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองของพืชออกมาให้แก่พืช เช่น ยีสต์แซคคาโรไมซิส ซีริวิซีอี และแคนดิดา เป็นต้น 5. จุลินทรีย์กลุ่มที่สามารถผลิตฮอร์โมน จุลินทรีย์กลุ่มนี้จะสร้างสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช เช่น ออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน เป็นต้น ออกมาส่งเสริมการเจริญเติบโตให้แก่พืช ทำให้พืชโตเร็ว เช่น แบคทีเรียเบอร์โคเดเรีย แคปปาเซีย และแบคทีเรียกลุ่มโซโดโมแนส 6. จุลินทรีย์กลุ่มที่ทำหน้าที่ย่อยสลาย จุลินทรีย์กลุ่มนี้จะทำหน้าที่ช่วยเร่งการย่อยสลายของซากพืชและซากสัตว์ที่มีอยู่ในดิน เพื่อให้กลายเป็นอาหารแก่พืชได้เร็วขึ้น เช่น แบคทีเรียกลุ่มเซลูโมแนส และเชื้อราในกลุ่มแอสเพอร์จิลัส เป็นต้น 7. จุลินทรีย์กลุ่มที่ผลิตสารป้องกันและทำลายโรคและแมลงในพืช จุลินทรีย์กลุ่มนี้มีความสามารถในการผลิตสารที่มีฤทธิ์ในการป้องกัน และยับยั้งการเจริญของเชื้อราและแบคทีเรียที่ก่อโรคบางชนิดแก่พืช เช่น แบคทีเรียบาซิลัสทูริงเยนซิส และเชื้อราไตรโคเตอร์มาฮาเซนัม เป็นต้น 8. จุลินทรีย์กลุ่มที่สร้างสีสันให้กับพืชผัก จุลินทรีย์กลุ่มนี้สามารถผลิตสารให้สีที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์สารสีเหลือง สารสีส้ม และแอสตาเซนทิน สารสีแดงออกมา เมื่อพืชผักได้รับสารดังกล่าว จะช่วยเพิ่มสีสันให้สวยงาม และดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น เช่น ยีสต์ฟัฟเฟียโรโดไซโตมา และโรโดทอรูล่า เป็นต้น ถ้าเกษตรกรนำไปใช้จะมีคุณประโยชน์ดังนี้ 1. เพิ่มธาตุอาหารในดินที่จืดและดินหมดคุณภาพให้ดีขึ้น 2. เพิ่มธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตให้แก่ต้นพืช 3. ทำให้ดินมีสภาพเป็นกลางและร่วนซุยขึ้น ส่งผลให้รากของต้นพืชสามารถชอนไชหาอาหารได้ดีขึ้น 4. เพิ่มความหวาน ความหอม ความมัน และสีสันให้กับต้นพืชและผล 5. ช่วยเพิ่มความต้านทานโรคและแมลงให้กับต้นพืช 6. ไม่เป็นอันตรายแก่ผู้ใช้และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม